สวัสดีทุกคน ต้องเล่นฟิตเนสตุนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกบจะไม่อยู่ กบต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยแก อืม ไปชลบุรีแสมสารแล้วก็ลงต่อใต้ที่จังหวัดกระบี่ เพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์นะคะ กบก็จะเล่นตุนไว้ก่อนเลย วันนี้กบมีเคล็ดลับค่ะมาฝากสำหรับสาวๆที่อยากจะเป็นสายฝอนะคะ สายฝอเนี่ยสิ่งที่ต้องมีคือตูดค่ะคุณ ตูดเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะ นมไม่มี มีนิดมีหน่อยยังโอเคอยู่ แต่ตูดต้องมี หรือใช่ไหมคะ ทีเนี้ยผู้หญิงไทยอ่ะ ตูดไม่ค่อยมีเพราะอะไร บางทีเล่นตูดเล่นตูด ตูดมา แต่สะโพกเล็ก ก็เห็นไม่ชัดอยู่ดี ก็เลยแลดูไม่มีตูดอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นกบก็ไปได้เคล็ดลับจาก TikTok มาเว้ย คือต้องขยายสะโพกก่อน เพราะว่าผู้หญิงไทยสะโพกเล็ก ถูกไหม สะโพกตรงเนี้ยเล็ก ต้องเล่นเอวให้เล็กเข้าไปด้วย ต้องเล่นเอวให้คอดเข้าไปนะคะ เล่นเอวให้คอดเข้าไป แล้วก็ขยายสะโพกตรงนี้ออก อ่ะ เล่นเอวก็คือบิดบิดเอว แต่ขยายสะโพกทำยังไงวะ กบก็ไม่รู้หรอก แต่กบลองทำดู กบว่ามันก็ มันก็มานะเว้ย มันก็มาอยู่ เดี๋ยวทำให้ดู มานอนลง บิดหัวเข่า เกร็งหน้าท้อง เซตละห้าสิบที ทำทั้งหมดสองเซต เดี๋ยวทำให้ดูอีกข้างหนึ่ง อ่ะ ดู ความกว้างของขาเท่ากับความกว้างของสะโพกนะคะ แล้วก็บิด อย่างนี้ อ่า บิดอย่างนี้ หัวเข่าชิดติดพื้นนะ นี้ พอทำได้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องทำให้ดูชัดเจนกว่านี้ใช่ไหม ทำประมาณนี้นะคะ ทำทุกวัน วันละสองเซตนะคะ เซตละห้าสิบที หรือถ้าเกิดอยากจะแบบเห็นผลเร็วก็ทำสองเซตเท่ากัน แต่ว่าทำเพิ่มจำนวนครั้งนะคะ เป็นครั้งละ เป็นเซตละหนึ่งร้อยทีก็ได้ อย่างกบอะกบทำเซตละหนึ่งร้อยที มาอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูผล แต่ว่ากบจริงๆทำได้ทุกวันก็จะดีนะคะ แต่ว่ากบมีเวลาเท่าไหร่กบก็ทำเท่านั้นนะเนาะ มันก็จะได้ประมาณนึง แล้วก็ต้องเล่นเอวให้เว้าเข้าไปด้วย ช่วงนี้อาจจะฟูๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากินขนมเยอะไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มาแล้ว อ่ะ ให้ดู ให้ดู เห็นไหม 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 ก็จะมีแบบความแบบวืบออกมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ เออ เห็นไหมคะว่าจะมีความ ความโค้ง ความโค้งของก้น เห็นไหม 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 ตรงนี้ อ่ะดูดูข้างนี้อย่างเดียวแล้วกัน เห็นไหมคะ นี่ ก็จะมีความเป็นตรงนี้ออกมามากขึ้น อ่า ก็จะเป็นประมาณแบบ เห็นไหมอ่า จะมีความเนื้อตรงนี้ออกมามากขึ้น ลองทำดูค่ะ แล้วก็อย่าลืมถ้าอยากจะได้ความกลมกลึงมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้เล่นเอวด้วย เล่นเอวด้วย เล่นเอวก็มีท่าอีก เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาสอนแล้วกันนะ สายฝอ เออ เห็นไหม ก็มาอยู่นะ มาอยู่นะ